สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจังใดกันจ้าสำบายดีกันบ่ Hey guys, welcome to my channel. How you doing? เอ่อวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยในเรื่องของแม่ย่า speak English บ่ได้นะ เพราะว่าสามีอะดูทุกคลิปที่เราลงนะ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า เออ มึงกำลังพูดถึงแม่ย่า เดี๋ยวผัวมึงจะอ่าน้องแนงน้องแนงกับมึงใช่ไหม ใช่นะ ใช่ ถ้าคลิปนี้พูดไม่เพราะยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าอย่าถือสาข่อยเด้อ มันหนักตัวนะ ฟังแล้วก็ผ่านไปบ่มักแล้วก็ผ่านไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นหยังนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ ที่มาให้กำลังใจทุกคลิปทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะคะ มาเข้าเรื่องกันเด้อค่ะ ว่าข่อยสิเว้าเรื่องแม่ย่าให้ฟังจั่งใดเนาะนินทาบ่เล่าสู่ฟังซื่อๆบ่แม่นนินทานะคะ เออเล่าสู่ฟังให้พวกเจ้าฟังซื่อๆข่อยบ่แม่นนินทาเด้อนะ นินทากาเร นานาจิตตังเนาะอ่ะตัวนี้นะคะแม่ย่าเพิ่นโทรมา โทรมาคุยกับลูกเลี้ยงเพิ่นนั่นล่ะนานๆเพิ่นสิโทรมาเนาะเพิ่นก็ถามว่าเมียเธอเป็นจั่งใดลูกเธอเป็นจั่งใดสำบายดีบ่เธอสำบายดีบ่จั่งซี้แหมสามีก็บอกว่าโอ๊ยเขาสำบายดี เธอเป็นจั่งใดล่ะ เธอสำบายดีบ่เพิ่นก็เออฉันสำบายดี แต่ว่าฉันมีเรื่องจะมาบอกเธออ่าสามีก็เธอมีเรื่องอิหยังมาบอกฉันล่ะไอ้หลานชายเธอพู้นแหล้ว ไอ้มันโทรมาขอเงินฉันทุกมื้อ มันบอกให้ฉันเนี่ยมาบอกลุงลุงมันว่าส่งเงินไปให้มันใช้แหน่ ตอนเนี้ยมันอยู่กับแม่ยิง มันบ่มีเงินใช้บ่มีเงินส่งค่าห้องบ่มีเงินให้ค่าห้อง อ้าว ทางนี้ได้ยินข่าวก็ควันขึ้นหัวล้านเลยค่ะ ไฟลุกหัวล้านเลยนะคะ พับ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 เลยนะ ก็เลยบอกว่า ไอ้เธอมาบอกหยังฉัน มันตั๋วฉัน ตั๋วให้ฉันซื้อไอ้โน้ตบุ๊กให้มันแล้วมันบ่ไปเรียนต่อ ฉันบ่มักคนมักตั๋ว ฉันบอกมันแล้ว มันเป็นหยังคือจั่งไปสั่งเธอ ให้เธอมาบอก ฉันกับอ้ายฉัน ให้ส่งเงินให้มันใช้ ตอนนี้มันไปอยู่ไส ผู้ย่าก็บอกว่าบ่ได้อยู่กับลุงอีกแล้ว เออ ฉันได้ข่าวจากลูกสาวฉันอยู่ลูกคะลูกสาวน่ะ บอกว่า หลานน่ะบ่ได้อยู่กับลุงบ่รู้ว่ามันไปอยู่ไสข้อยก็เลย หันไปบอกสาข่อยว่า เขาอยู่ซันฟราน เป็นหยังเธอคือรู้ เอ้าก็เขาไอ้มา add เฟซฉัน ฉันก็คิดว่าเป็นหลาน ไอ้ฉันก็เลยรับ add ฉันก็เห็นเขาโพสต์ซันฟรานแล้วทีเนี้ยอ่า เอาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าโอ้บักอันนี้ มันคือจั่งหาเรื่องแท้เพิ่นว่า มันอยู่ที่เวกัสดีๆแล้ว อยู่กับเขาอยู่ฟรีน่ะทุกคน กับข้าวคือซื้อหากินเองจั่งซี้แหม แล้วรถเขาก็ให้ขับ Uber น่ะแหม นางขับรถ Uber นะ นางบ่มัก นางไปอยู่ซานฟรานกับผู้สาว ซานฟรานแฮ่งแพงเด้อค่ะ แล้วนางไปเช่าห้องอยู่กับผู้สาวแหม ชั่วคักนะ สาข้อยก็โมโหตั่วบาดนี้ ย่าก็เลยบอกว่า มันบ่แม่นลูกหลานแท้ๆของฉัน เป็นหยังมันคือจั่งบ่ขอเงินพ่อมัน เป็นหยังมันคือจั่งบ่ขอเงินลุงมัน มันก็จั่งมาขอกับฉันแท้ มันโทรมาหาฉันน่ะซุมื้อเอาโลด ฉันน่ะรำคาญเพิ่นว่า เพิ่นเจ็ดสิบกว่าเพิ่นสิแปดสิบแล้วเด้อทุกคนนะ เพิ่นยังเว้ายังจำความเพิ่นได้นะ แล้วทีเนี้ยสาก็เลยบอกว่าคันมันโทรมาอีกอะ เธอบอกมันไปเลยนะ ว่ามันน่ะอายุสิบแปดปีแล้ว มันควรจะเลือกทางเดินของมัน เลือกที่จะไปเป็นทหาร หรือเลือกที่จะกลับไปเรียนต่อ หรือเลือกที่จะเป็นแบบนั้นก็ซ่างมัน ฉันบ่งึด ฉันบ่สนใจ เพราะว่าลูกสาวฉันอายุสิบเจ็ดปี เขาก็ออกไปเรียนอยู่ college แล้วเขาก็เลือกทางเดินของเขาเอง เขาอาจจะขอเงินฉัน โอเค ในยามที่เขาฉุกเฉิน ฉันซอย ในยามอุบัติเหตุฉันบ่ได้ซอยตลอด ตอนเนี้ยเขาน่ะเป็นอ่า supervisor ของอ่าคลินิก therapy บำบัดยาเสพติดนะคะทุกคน เขาก็เลือกทางเดินของเขาแล้ว เขาบ่เคยมายุ่งเงินกับฉันเลย อ่าแม่ย่าก็เลยบอกว่า ก็แม่มันตายเนาะไอ้เพิ่นบอกว่าสิมาอ้างว่าแม่มันตายบ่ได้ แม่มันตายตอนมันอายุสิบเจ็ดปี ตอนเนี้ยมันอายุสิบแปดปี มันสิมาอ้างบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อย่ามาเฮ็ดโตคือแม่มันเด้อเพิ่นว่า แม่มันมาอยู่กับฉันเนี่ย อ้างแต่ว่าพิการพิการนั่งรถเข็นบ่เฮ็ดงานบ้าน ไอ้บ่เฮ็ดงานบ้านบ่ทำความสะอาดบ้าน แบมือขอเงินแต่ฉันใช้ไอ้ฉันก็เหลืออดกับแม่มันแล้วเดะ ตั๋วซอกหลอกแสกแหลก ให้จนไปมีลูก จนเห็นบ่นั่นน่ะ ลูกได้โดนดึงเข้าไปสถานเด็กกำพร้าแล้ว เบิ่งมันเฮ็ดโตมัน มันจะมาเฮ็ดคือแม่มันเดะ นิสัยคือแม่มันเดะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ฉันบ่มักเดะ ฉันบ่เอาเดะ ไอ้หลานเพิ่นน่ะ แทนที่มันจะคิดได้เด้อทุกคน แทนที่มันจะกลับไปสอบทหารอีกจั่งซี้แหม คันมันจะกลับไปสอบทหารอีกอะ เพิ่นยินดีที่จะติวให้ แต่ว่ามันบ่เอา มันบอกว่ามันบ่เอา มันบอกว่ามันย้านออกไปรบ ย้านตาย เพิ่นว่า สมัยฉัน ฉันก็ได้ไปรบ ฉันคือบ่เห็นตาย มันบอกว่าย้านถูกส่งไปนู่นไปนี่ ทุกคนถูกส่งไป ถูกส่งไปอยู่ค่ายนั่นค่ายนี่ จนกว่าสิครบสี่ปี มันก็บ่ไป มันก็บ่เอา เพิ่นบอกว่าที่ค่ายทหารน่ะ เขามีให้เรียนฟรี เขามีอาหารให้ เขามีเงินเดือนให้ คือจั่งบ่เอาแบบนั้น ฉันก็ยังไปแบบนั้น เพิ่นว่า เธอคือจั่งบ่เลือกแบบนั้น มันจะดีสำหรับอนาคตของเธอ ผู้ย่าก็เลยบอกว่า มันย้านมันบ่ได้ปี้ผู้สาว <laughs> สาก็เลยว่า โอ๊ย ไปเป็นทหารน่ะ กลับมายามใดก็ได้ดอก เพิ่นว่า เป็นทหารแล้วได้ลาพักร้อนก็ยังกลับมาได้อยู่นำกัน เป็นหยังคือบ่คิดอนาคตให้มันไกลไกลจั่งซี้แหม เพิ่นว่าฉันละนาย เธอฝากบอกมันนำเด้อ คันมันโทรมาว่าบ่ต้องฝากให้ผู้ใดมาบอก เธอจะบ่ได้เงินจากฉันแม้แต่แดงเดียว และเธอจะบ่ได้เข้ามาเหยียบในบ้านของฉัน ฝากบอกมานำ คันเธอเดือดร้อนอิหยังให้เธอโทรไปหาพ่อเธอ เธอโทรไปหาย่าเธอ เธออย่าโทรมาทาง ทางนี้ แม่เธอเสียชีวิตแล้ว คันเธอคิดว่าฉันยังเป็นลุงนู่นนี่นั่น อย่าคิดโกหกพวกฉัน พวกฉันน่ะซอยซัพพอร์ต แต่เธอน่ะ อ่า เลือกในทางที่บ่ดี เลือกในทางที่โกหก ฉันบ่มัก ฉันบ่ให้คนโกหกเข้าบ้านฉัน ย่าก็เลยบอกว่า โอ โอเค โอเค ฉันเข้าใจ เพิ่นว่าฉันเข้าใจ เพิ่นก็เปลี่ยนเรื่องเนาะ เพิ่นก็บอกว่า เธอบ่คิดที่จะพาเมียเธอมา ไอ้ มาเที่ยวบ้านเนี่ยบ่ ฉันคิดถึงพวกเธอเด้ เพิ่นก็ สามีบอกบ่บ่ ฉันบ่ไปดอก เอ้า แล้วเวลาฉันตายเนี่ย เธอจะพาลูกเมียมาบ่นี่ ไป ไปอยู่ เมียฉันซื้อกระเป๋าดำไว้แล้วเด้ <laughs> เพิ่นก็ขำ เพิ่นก็ขำ เพิ่นแหย่ข้อยน่ะนะ เพิ่นเห็นข้อย อ่า นั่ง ไอ้ นั่งเล่นกับ อ่า YouTube อะนะ คอมเมนต์เพื่อน on YouTube อะนะ แล้วทีเนี้ยเพิ่นก็บอกว่า ไป ไปอยู่ เมียฉัน ไอ้ ออเดอร์กระเป๋าดำไว้แล้วเนี่ย ไว้รองานศพเธอ เพิ่นก็ขำขำแม่ย่านะ โอ้ยดีดีดีมาเด้อมาเด้อเพิ่นว่ามาเด้อ แต่งชุดกันสวยๆเด้อ ทุกคนผู้ใดฟังตรงนี้นะคะ คือว่า คนอเมริกาเนาะ บ่ว่าคนยุโรปหรือคนอเมริกา เขาจะเปิดในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอายุเขาน่ะไม่ไก่ฟังแล้ว เขาจะเปิดในเรื่องของงานศพนะคะทุกคนอ่าเพราะว่าคนที่เกษียณน่ะ หรือจะเกษียณหรือเกษียณนะ เขาจะพากันซื้ออ่าที่ดินฝังหลุมศพของเขาเนาะอ่าจะพากันจ่ายเงินให้กับบ้านทำศพไว้จั่งซี้แหม เวลาแบบเขาเป็นหยังไป เขาจะได้บ่มีภาระ ว่าลูกหลานจะต้องมารับจ่ายทีหลังนู่นนี่นั่น คือเขาจ่ายเสร็จสรรพ ชุดของฉันสีนี้นะ เขาจะบอกบ้านศพไว้เลยนะคะ ใส่ใส่ชุดให้ฉันสีนี้นะ ใส่รองเท้าให้ฉันสีนี้นะ แบบนี้นะ อ่า เขาเขาจะสั่งกับอ่าบ้านศพไว้เลย เขียน report ไว้เลยจั่งซี้แหม พอถึงเวลาเขาตายจั่งซี้อ่าบ้านศพก็จะไปรับศพเขามาจากโรงบาลนะคะ อ่า แล้วทีเนี้ยเพียงแต่ว่าทางญาติน่ะเอาใบตายไปยื่นให้กับบ้านศพ บ้านศพก็จะไปรับศพเขามาจากโรงบาล เอามาอาบน้ำแต่งตัวอ่า มาทำความสะอาดใส่ชุดให้เขานะแล้วพอถึงเวลาศพก็จะอ่าเอามาอยู่ไว้สักมื้อสองมื้อแล้วศพก็จะบ้านศพก็จะเอาไปทำพิธีเอาลงฝังนะคะ คือตรงเนี้ยเราจ่ายเงินให้กับบ้านศพแล้วนะคะ บ้านศพจะเฮ็ดทุกอย่างเลยนะอ่ามันเป็นหน้าที่ของเขานะ คือตรงเนี้ยคือเราบ่ต้องไปยุ่งหยังเลย เพียงแค่ว่าเราไปยืนอยู่พิธีซื้อดอกไม้ไปนู่นนี่นั่นนะคะ ไปฟังว่าอ่าทางบ้านศพน่ะเขาจะอธิบายให้เราว่า พิธีเริ่มเวลาส่ำนี้ส่ำนี้นะ เออ พวกเธอต้องมารออยู่ที่สุสานเวลานี้เวลานี้นะเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาจะเคลื่อนขบวนศพไปจั่งซี้แหมเออคือว่าทุกคนต้องเปิดนะคะเอ่อตรงนี้เนาะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่า sensitive บ่บ่บ่ sensitive นะคะ เป็นเรื่องต้องเปิดนะ บางคนทางประเทศไทยเพิ่นอาจจะฟังเพิ่นอาจจะรับบ่ได้ว่าเป็นหยังคือจั่งมาเว้าจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้ อ่าถ้าคิดกลับไปนะคะทุกคน ถ้า คนที่ว่าไม้ไก่ฝั่งเกษียณ เพิ่นจะรู้ตัวเพิ่น นะ เพิ่นจะจ่ายเงินให้กับบ้านศพ อ่าแล้วก็ บ้านศพน่ะจะจัดการทุกอย่างเองเลยให้กับเพิ่น แล้วเพิ่นจะซื้อเสื้อผ้า เตรียมไว้ว่าเนี่ย เธอเอาเสื้อผ้าเนี่ยใส่ให้ฉันนะ บ้านศพจะเฮ็ดให้ทุกอย่างเลยนะคะ คือ เขาบ่อยากให้ลูกหลานของเขาน่ะ ต้องมาลำบาก เขาใน อ่า ในยามที่เขาตายจั่งซี้แหม เออ เข้าใจบ่ เหมือนเหมือนน้องสาวสามีอะ เพิ่นเฮ็ดให้คนข้างหลังลำบาก เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เตรียมการอิหยังเลย เพราะเพิ่นรู้ว่าเพิ่นเป็นคนคริสต์ เพิ่นต้องไปซื้อ อ่า ที่ดินที่สุสานน่ะ เพื่อฝัง อ่า กลบหน้าเพิ่นเอง เพิ่นบ่เฮ็ดหยังเลยนะ เพิ่นบ่เฮ็ดหยังเลย บ่เตรียมการหยังเลย เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องที่อยู่ข้างหลังอะลำบากนะ แล้วก็ออกเงินแค่สองคนสามคนนะคะ พี่น้องต้องเยอะ ออกเงินแค่สามคน มีแม่ย่า มีสามีข้อย มีอ้ายเขยข้อย ที่ช่วยกันออกนะ มันก็บ่แม่นถูกๆเดะทุกคน ต้องหนึ่งหมื่น อ่า สามพันเหรียญนะคะ รวมๆแล้วอะหนึ่งหมื่นสามพันเหรียญ ไอ้ผู้ใดจะไปหาเงินใน อ่า ภายในอาทิตย์เดียวหนึ่งหมื่นสามพันเหรียญ เพื่อที่จะมาเฮ็ดงานศพตรงนี้นะ มันก็ต้องคิดได้นะ หลังจากตรงนั้นนะ แม่ย่าเพิ่นบอกว่าเธอมาเด้อ เพิ่นเพิ่นถ้าเพิ่นเสียชีวิตแล้ว เพิ่นว่าคันเพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นบ่รู้ว่าผู้ใดมา ถ้าผู้ใดรับปากเพิ่นคือผู้นั้นต้องมานะ เพิ่นจะได้สำบายใจ เออ เพิ่นสิว่าเพิ่นเพิ่นสิได้นอนตายตาหลับ คนที่เพิ่นคิดถึง คนที่เพิ่นอยากให้มาก็คือว่ารับปากว่ามา เพิ่นว่าเพิ่นสิได้นอนตายตาหลับ เพิ่นสิได้มีความสุข เอ่อ เพิ่นสิได้บ่เป็นห่วง เพิ่นสิได้บ่โกรธบ่เคืองจั่งซี้แหม เออ ตรงเนี้ยเนาะ อ่า นี่ก็คือ อ่า โมเมนต์ของเพิ่นเด้อค่ะ อ่า เฮาก็บอกว่าไป ไปแน่นอน เธอล่ะไปบ่ถามเฮา ไป ฉันไป แต่งชุดมาสวยๆเด้อ แต่งมาสวยๆคือจั่งมื้อนั้นเด้อที่เธอมางานศพของไอ้น้องสาวสามีเธอน่ะ แต่งมาสวยๆเด้อ ฉันอยากเห็น เอ่อ เธอน่ะแต่งสวยๆ ปล่อยผมมาเด้อพะนะ ไอ้กระเป๋าน่ะ เตรียมซื้อไว้แล้วแม่นบ่ อันนี้ก็ขำ อันนี้ก็บอกว่าฉันออเดอร์ไว้แล้ว แต่ว่ามันยังบ่มา บ่เป็นหยังดอก ใส่มาเด้อ เอามาเด้อ เพิ่นว่า เอามาเด้อ ฉันอยากเห็นก็ หึ เธอ ไอ้ เธอสิมายืนข้างฉันอยู่ติ ไอ้ เธอตายแล้วเพิ่นว่า บ่แน่ดอกเพิ่นว่า ฉันเป็นแค่วิญญาณเพิ่นว่า เพิ่นก็เว้า เว้าไปนำหัวเราะไปนำจั่งซี้แหม เออ เฮาก็บ่เครียด เพิ่นก็บ่เครียดจั่งซี้แหม ต่างคุย ต่างคนต่างคุยกันหัวเราะจั่งซี้ เฮาก็บ่เฮ็ดให้เพิ่นเครียด เพราะว่า อ่า เพิ่นอายุเยอะแล้วเนาะ อ่า แล้วทีเนี้ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วจั่งซี้แหม เพิ่นจะเว้าในเรื่องของงานศพเพิ่น แล้วเพิ่นก็หันมาถามสามีข้อยว่า แล้วงานศพเธอล่ะ เธอได้คิดไว้ยัง เธอป่วยอยู่จั่งซี้ เพิ่นบอกว่าฉันสั่งเมียฉันไว้แล้ว เอาฉันไปลอยทะเล เธอก็เว้าปานเมียเธอสิเฮ็ดได้ติ สิ ไอ้ เอาผัวไปลอยลงทะเล สิเฮ็ดได้ขนาดนั้นเลยติ เพิ่นว่าฉันสั่งไว้แล้ว ฉันสั่งไว้แล้ว เมียฉันรับปากแล้ว ลูกฉันน่ะก็รู้หมดทุกคนแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเมรีนามันใหญ่มาเดี๋ยวมันก็รับรู้ของมันเองนะ คันผู้ใดสิรักฉันน่ะ คิดถึงฉันที่ใจ รักฉันที่ใจ นะเดี๋ยวฉันจะมาหาเองเพิ่นว่าบ่ต้องเก็บรูปฉันไว้ดอก แล้วก็เอ่อบ่ต้องเก็บกระดูกฉันไว้ไอ้คันสิมีผัวใหม่ก็มีโลด <laughs> เวลาสิเอาผู้ชายใดเข้าบ้าน มันสิได้บ่เห็นรูปฉัน มันสิได้บ่ย้าน <laughs> ไอ้ข้อยก็นั่งอยู่กับ YouTube แม่นบ่ทุกคนเวลาเพิ่นคุยกันนั่นนะคอมเมนต์เพื่อนไปนำเพิ่นก็ขำขำเพิ่นก็แหย่ข้อยอะเนาะข้อยก็เฮ้ยฉันก็สิเก็บไว้อยู่ดอก เก็บไว้ในความทรงจำของฉัน เก็บไว้ในใจของฉันแม่ย่าเพิ่นก็ขำขำเพิ่นก็ว่า เออคันเมียเธอเฮ็ดได้จั่งซั้นมันก็ดีคันเธอปลงได้จั่งซั้นมันก็ดี เพิ่นก็ถามว่าสิซื้อบ้านกันบ่เพิ่นก็ว่าซื้อ เอาซื้อบ้านแล้วให้ผู้ใดว่ามันเป็นของลูกกับเมียฉัน เอาแล้วลูกเธอบ่ได้ติผู้ใหญ่อะบ่ฉันบอกให้เขาไปหาซื้อบ้านเอา มันเป็นไอ้สินสมรสของพวกฉันไอ้เขาสิได้จั่งใดล่ะเพิ่นว่า เออเพิ่นว่าเออเออโอเคฉันเข้าใจเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะมันก็เหมือนฉันกับพ่อเธอนั่นแหละ ที่แต่งกันมาที่มาซื้อบ้านร่วมกัน พวกเธอก็บ่ได้ แต่อ่าฉันได้ ฉันก็ยกให้ลูกฉันแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้คือจั่งบ่มาซื้อบ้านฉัน สามีว่าโอ๊ยบ้านสับปะรังเคฉันบ่ซื้อดอก ซื้อไปแล้วเดี๋ยวก็ล้มใส่ตึ้ม <laughs> เอาให้ลูกเธอน่ะดีแล้วนะก็ถามข่าวคราวลูกชายเพิ่นเนาะลูกชายเพิ่นก็อาการดีขึ้นนะคะ จะกลับไปเฮ็ดงานนะ กลับไปขับรถสิบล้อเพราะว่าเพิ่นหยุดงานอะเขาบ่ได้ให้เพิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาให้เพิ่นแค่ เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจ่ายเพิ่น เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่แน่ใจนะคะ ว่าได้น้อยได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่าเพราะว่าลูกชายเพิ่นน่ะต้องรับเหมาจ่ายค่าบิลค่ากับข้าวในบ้านทั้งหมดนั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นแล้วลูกเพิ่นก็มีนะคะ ลูกชายเพิ่นอ่าเพิ่นก็เลยจะกลับไปเฮ็ดงานคือเก่าเนาะเพิ่นก็ผ่านิ้วออกสองก้อนนะคะอ่าเพิ่นก็แข็งแรงแล้วเพิ่นก็จะกลับไปเฮ็ดงานเนาะเพิ่นว่าบ่มาซื้อบ้านอยู่ใกล้กันสิได้เป็นหมู่กันเพิ่นว่าอ่าบ่บ่สามีบอกบ่บ่ฉันรำคาญไอ้พวกญาติพี่น้องของเพิ่นน่ะแหมนะคือแบบฉันบ่มีก็จะเข้ามาอยู่พักจั่งซั้นจั่งซี้น่ะนะแฮ่งเมียแฮ่งแบบปฏิเสธผู้ใดบ่เป็นจั่งซี้แหมไอ้เพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าเมียฉันหัวบ่ทันคนไอ้ผู้ใดมาเว้าใดจั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวเมียฉันก็เชื่ออ่าสุดท้ายแล้วไอ้เมียฉันก็โดนต้มฉันบ่มักเพิ่นว่าฉันบ่อยากให้ผู้ใดเนี่ยมาเฮ็ดเมียฉันอ่ามารบกวนเมียฉันมารบกวนลูกฉันแค่ซุมื้อเนี่ยพวกฉันมีความสุขดีเพิ่นว่าเออพวกฉันมีความสุขดีแล้วบ่จำเป็นอ่าที่จะต้องไปอยู่ใกล้ๆกับญาติพี่น้อง <laughs> คันฉันอยากไปอยู่ใกล้ญาติพี่น้อง ฉันคือบ่ไปอยู่เวกัสซั้นนะ เออ เพราะฉันคิดจั่งซี้ล่ะ ฉันก็ถึงบ่ไปอยู่เพิ่นว่า อืม แม่ย่าเพิ่นก็ เพิ่นก็อายุเยอะแล้วนะคะทุกคน เวลาเราคุยจั่งซี้ เราจะระวังคำ เราจะบ่เฮ็ดให้เพิ่นคิดมาก บ่เฮ็ดให้เพิ่นเครียด บ่เฮ็ดให้เพิ่นเคืองเนาะ เพิ่นจะได้บ่ บ่ บ่คิดมาก บ่อคติกับพวกเราจั่งซี้เนาะ เวลาเพิ่นเกิดเพิ่นหลับไปจั่งซี้ เพิ่นบ่ตื่นจั่งซี้ อ่า เพิ่นสิได้บ่มีอคติกับพวกเรานะคะ เออ พวกเราคิด คิดกันแบบนี้นะ <laughs> พวกเราคิดกันแบบนี้ เราบ่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบนั้นบ่ แต่ถามว่าแม่เจ้าของล่ะ เจ้าของคือบ่ไปเบิ่งแม่เจ้าของ ถามว่าอยากไปเบิ่งบ่ ก็อยากไป อยากไปเบิ่งเลาอยู่เดะ อยากไปอันนี้เลาอยู่ ไปเยี่ยมเลาอยู่ แต่มันเหมือนความรู้สึกที่ว่า คำเว้าของเลา แล้วก็ใน ในกลุ่มพี่น้อง มันเหมือนกับแบบว่าเฮ็ดให้เราเนี่ย บ่อยาก บ่อยากกลับไปเนาะ มันเป็นอิหยังที่เราเห็นแบบแย่แย่ ที่บ่ดีกับเราจั่งซี้แหม เราบ่อยากกลับไปเฮ็ดให้เพิ่นต้องเครียดต้องหยังจั่งซี้ ช่วงนั้นเพิ่นน็อกเบาหวานไป คอมเพลนอยู่ได น้องอะคอมเพลนว่าเป็นเพราะพี่นั่นแหละ ไปเว้าให้เพิ่นเครียด เพิ่นเลยน็อกเข้าโรงบาล คันเพิ่นตายก็พี่นั่นล่ะเฮ็ดให้เพิ่นตาย เราก็เลยบ่อยาก บ่อยาก บ่อยากโทรกลับไป บ่อยากไอ้ อันนี้เพิ่นเนาะ บ่อยากไปอันนี้เพิ่น ก็คือว่า ให้ทางบ้านเขารับผิดชอบกันเอง คันสิว่าทางนี้มาได้สำบาย นู่นนี่นั่นก็ยังบ่ทันได้สำบายดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลูกชายทางไทยก็ยังต้องมีแบบ ต้องดูแล ต้องคอยถามไถ่เขา เพราะว่าเขาเป็นทหารอยู่เนาะ แต่สามีก็สั่งไว้น่ะว่า ลูกชายของเธอน่ะ คันเกิดว่าเขาจะมา หนึ่ง ห้ามจดทะเบียนสมรส สอง ห้ามเฮ็ดผู้ใดท้องนะ ถ้าจดทะเบียนสมรสหรือเฮ็ดผู้ใดท้อง จะบ่เอามา จะบ่เสียเวลาเฮ็ดวีซาให้ เพราะว่ามันใช้เวลาในการรอนาน ห้าปี ถึงสิบปี ยี่สิบปีก็ว่าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นยังอยู่ในฐานะโสด บ่เฮ็ดผู้ใดท้อง คือว่า อ่าตรวจสอบภายในหนึ่งปีถึงสองปีนะทุกคน ตรงเนี้ยเนาะคันเพิ่นอยากมีอนาคตที่ดี อยากมาอยู่กับแม่กับน้องนะอยากมาอยู่ที่นี่ เพิ่นก็ต้อง ดูแลตัวเพิ่นเอง ในการคบผู้สาว ในการมีอิหยังกับผู้สาวนอนกับผู้สาว ควรที่จะป้องกันบ่ควรที่จะเฮ็ดเขาท้อง แล้วบ่ควรที่จะไปจดทะเบียนสมรสกับเขา คือว่าพวกเราเนี่ยบ่อยากแยกเขาออกมาเนาะ เออ ประมาณนั้นนะคะ คือเพิ่นเป็นแฟนกัน บางทีเพิ่นก็อาจจะมีแบบมีแบบว่าแยกออกจากกัน เห็นอนาคตว่าเออเธอ เธอไปก่อน เธอไปมีเอ่อ เธอไปสร้างอนาคตก่อน เอ่อ ถ้าเรายังเป็นแฟนกันอยู่ เธอก็มาเอาฉันไปจั่งซี้แหม เออ เขามีสิทธิ์ไดเออ เขาเป็นทหารเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะเอาแฟนเขามาได้ไดนะ ตรงเนี้ยเราก็เลยอยากจะให้เขาเนี่ย อ่า มีอนาคตที่ดี ถึงเขาจะเป็นทหารหรือบ่เป็นทหาร หรือจะมาทำงานมาเรียน อันนั้นก็อยู่สิทธิ์ที่เขาเลือกที่จะเป็นนะคะเราบ่ไปเราบ่ไปบังคับเขาเรามีสิทธิ์แต่แค่ว่าแนะนำเขาซื่อๆตัวเนี้ยเนาะ ถามว่าสามีน่ะ เพิ่นบอกกับทางญาติพี่น้องให้รู้บ่แต่ทางลูกสาวเพิ่นน่ะ เหมือนจะรู้นะ เพราะว่าเห็นข้อยโพสต์ในในเฟซเนาะ เหมือนเหมือนเราจะรู้ว่า เดี๋ยวเอ่ออีนี่ก็ต้องเอาลูกชายมาจั่งซี้แหม เออเมลิน่าเขามีพี่ชายจั่งซี้เดี๋ยวก็ต้องเอามา เพิ่นอยากรู้อิหยังเดี๋ยวเพิ่นก็ถามพ่อเพิ่นเด้อค่ะนะเพิ่นบ่เคยส่งข้อความมาหาข้อยแบบส่วนตัวหรือโทรมาหาข้อย หรือว่าคุยกับข้อยแบบส่วนตัวตลอดระยะเวลาห้าปีที่ข้อยอยู่ที่นี่นะบ่เคยเลย อ่า ก็ข้อยก็คิดได้นะเนาะว่าถ้าเกิดว่าพ่อเพิ่นเป็นหยังไป เพิ่นก็จะบ่เข้าหาพวกข้อยคือกันนะอ่าก็คือว่าจบกันแค่ว่าตรงที่พ่อเขาเสียแค่นั้นนะคะเออคือว่าเขาบ่ได้มาได้อิหยังทรัพย์สินสมบัติอิหยังกับพวกข้อยนะคะ เขาได้แค่เงินประกันของพ่อเขาแค่นั้นเองนะคันพ่อเขาบ่ได้เฮ็ดประกันเนาะพ่อเขาเกษียณบ่ได้มีประกันอิหยังเขาก็บ่ได้นะเออเขาก็บ่ได้เราก็บ่ได้นะคะคันพ่อเขาเอ่อเสียในที่มีประกันนะ เขาก็ได้เราก็ได้เท่านี้นะคะอ่าเนาะก็บ่ได้ว่าอิหยังนะคะบ่ได้ว่าอิหยังกันเนาะแต่ก่อนนี่ว่าอยู่นะแรกๆว่าอยู่พอหลังๆเขามาขออโหสิกรรม มาขอให้เรายกโทษให้เขานะ มันก็บ่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะทุกคน นุ้งนิ้งนุ้งนิ้งทะเลาะกันบ่มีเกิดขึ้นเนาะแม่ย่าก็คุยดีขึ้นตรงเนี้ยล่ะค่ะนะถ้าแม่ย่าบ่เปิดประเด็นมื้อนั้นมื้อที่ว่าไปงานศพน้องสาวสามี สามีก็บ่รู้ นะ ลูกสาวก็จะใส่ความข้อยอยู่จั่งซี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ พอแม่ย่าเปิดประเด็นปุ๊บ สามีข้อย อ่า เบิกตาอย่างกว้างเลยบาดนี้นะคะ ลูกสาวเพิ่นสิถามอิหยังข้อยอิหยังก็แล้วแต่ เพิ่นจะกันไว้ให้ เพิ่นจะปกป้องให้จั่งซี้แหม คือบ่ให้เข้ามาในแบบว่า ในเขตของเมียเพิ่นจั่งซี้เนาะ บ่ให้ล้ำเส้นของเมียเพิ่นจั่งซี้นะ จั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ คันมื้อใดเราเปิด เรารับรู้ อ่า มื้อนั้นเราจะเป็นคนที่มี อ่า ความรู้เข้มแข็งมากขึ้นนะ ข้อยคิดว่า จั่งใดก็ไปแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับฟังคลิป ข้อยหวังว่าคลิปนี้นะคะ มันจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังเนาะ ที่เพิ่นยังประสบปัญหายังทุกข์ใจอยู่อิหยังก็แล้วแต่นะคะ นะ มาเห็นคลิปของข้อย ข้อยเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน บ๊ายบายจ้า